สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับว่าปวินย้ำชุดนักเรียน คือความเท่าเทียมเป็นเรื่องตอแหล เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ซึ่งเป็นนักวิชาการประจำศูนย์วิจัยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาของมหาวิทยาลัยเกียวโต ปวินได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียครับบอกว่าอย่างนี้ ชุดนักเรียนคือความเท่าเทียมและกำจัดความเหลื่อมล้ำจริงหรือ ตอแหล เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สมัยเด็กๆเนี่ยตอนที่เราไปร่วมงานจตุรมิตร เราก็คิดตามประสาเด็กว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเลิศสุดและสิ่งหนึ่งที่มัน define ความเลิศก็คือชุดนักเรียนของกรุงเทพคริสเตียนที่นักเรียนใส่กางเกงสีดำต่างไปจากอัสสัมซึ่งใส่สีน้ำเงิน และที่แน่ๆคือต่างไปจากสีกากีคือเทพศิรินทร์ มันมีความภูมิใจว่าเราอยู่ในโรงเรียนเอกชน โรงเรียนคนรวยต่างไปจากโรงเรียนรัฐโรงเรียนวัดมันคนละเกรดกันแล้วมันก็พลอยคิดไปว่าเราได้รับการศึกษาที่ดีกว่าไปเรียนรอดอครูฝึกรอดอก็เกรงใจเด็กกทมากกว่าเพราะผู้บริหารเอาอาหารไปแจกครูฝึก เพราะแม้แต่ Coat of Arms ซึ่งมันบอกว่าเรามาจากโรงเรียนอะไรเนี่ยก็ทำให้ชุดรอดอที่มันเหมือนกันหมดกลับแตกต่างกันไปได้ มันไม่ใช่แค่ชุดนักเรียนที่จะแตกต่างกันแม้แต่ในโรงเรียนเดียวกันความเหลื่อมล้ำมันก็มีสูง แม้ชุดนักเรียนจะเหมือนกันก็จริงแต่ทำไมเราไม่มีนาฬิกาแพงๆใส่เหมือนกับเพื่อนเรา ทำไมกระเป๋านักเรียนของเพื่อนเราเป็นหนังแท้ของเราเป็นหนังพลาสติก ทำไมรองเท้าเป็นผ้าใบแต่ของเพื่อนเป็นหนังอิตาลี ทำไมแว่นตาของเพื่อนเราเนี่ยเป็นแบรนด์เนมแต่ของเราเป็นของที่ไม่มียี่ห้อทำไมทำไมแล้วก็ทำไม ไอ้ agreement ที่บอกว่าชุดนักเรียนสร้างความเสมอภาคเนี่ยมันคือมายาคติ และที่มันเป็นมากกว่ามายาคติเนี่ยก็คือมันเป็นวาทกรรมที่เผด็จการนิยมใช้กล่อมให้ผู้ปกครองเชื่อว่าในโลกเผด็จการใบนี้ทุกคนเท่าเทียมกันหมด